สวัสดีค่ะ พี่หมออ้อมนะคะ แพทย์หญิงธีรนันท์สาสุนี สูตินรีแพทย์และแพทย์เวชศาสตร์ทางเพศ ประจำคลินิกวัยรุ่นโรงพยาบาลโพธารามจังหวัดราชบุรีค่ะ ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วนะคะ เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ วันนี้พี่หมออ้อมนะคะ จะมาสอนวิธีคุมกำเนิดที่ถูกต้องกันนะคะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ การคุมกำเนิดแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักๆ ได้แก่ การคุมกำเนิดแบบชั่วคราว และการคุมกำเนิดแบบถาวรค่ะ การคุมกำเนิดแบบชั่วคราวมี 2 แบบคือ แบบใช้ฮอร์โมน ได้แก่ การคุมกำเนิดชนิดรับประทาน การฉีดยาคุมกำเนิด การคุมกำเนิดแบบแผ่นแปะ การฝังยาคุมกำเนิด แบบที่ 2 แบบไม่ใช้ฮอร์โมน ได้แก่ การใช้ถุงยางอนามัย ห่วงคุมกำเนิด การนับวันปลอดภัย หลังนอก ส่วนการคุมกำเนิดชนิดถาวรก็ได้แก่การทำหมันค่ะ ส่วนใหญ่ยาคุมกำเนิดแบบรับประทานในปัจจุบันนะคะ ก็จะมีแบบ 21 เม็ดและแบบ 28 เม็ดค่ะ โดยภาพรวมก็จะเป็นฮอร์โมนชนิดรวมของเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนค่ะ เราควรที่จะรับประทานให้ตรงเวลาทุกวันนะคะ เพื่อประสิทธิภาพในการคุมกำเนิด ซึ่งจะมีประสิทธิภาพสูงสุดประมาณ 93-97% กันเลยทีเดียว ควรที่จะเริ่มรับประทานภายใน 5 วันแรกของการมีประจำเดือนค่ะ ความเชื่อผิดๆของการคุมกำเนิดที่น้องๆคิดว่ามีประสิทธิภาพสูง 2 วิธี แต่จริงๆ แล้วเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพต่ำมากค่ะ วิธีแรกนะคะ นับวันปลอดภัยนะคะ ก็คือวิธีนับหน้า7หลัง 7 อันนี้จะเหมาะกับน้องๆผู้หญิงที่มีประจำเดือนมาตรงวันเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอนะคะ ก็มีโอกาสตั้งครรภ์ได้ค่ะ วิธีที่ 2 ก็คือวิธีหลังนอกของน้องผู้ชายหลายๆ คนที่ใช้กันนะคะ วิธีนี้มีโอกาสตั้งครรภ์ได้สูงมากค่ะ เพราะว่าเวลาที่เรามีเพศสัมพันธ์อสุจิจะเล็ดลอดออกมากับสารคัดหลั่งของเรา และสามารถไปปฏิสนธิกับไข่และตั้งครรภ์ได้ค่ะ ทั้ง 2 วิธีเป็นวิธีที่ไม่ปลอดภัย น้องๆไม่ควรนำไปใช้กันนะคะ หากน้องๆ คนไหนยังมีข้อสงสัยนะคะ สามารถเข้ามารับบริการที่คลินิกวัยรุ่นที่โรงพยาบาลโพธารามของเราได้ค่ะ เปิดบริการทุกวันจันทร์ พุธ และก็ศุกร์นะคะ เวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาค่ะ ที่คลินิกของเรามีบริการดูแลเกี่ยวกับกลุ่มเพศหลากหลายนะคะ การใช้ฮอร์โมนข้ามเพศ การปรึกษาเปลี่ยนเพศนะคะ การคุมกำเนิด รวมถึงเรื่องเพศศึกษาและความสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะ สามารถเข้ามารับบริการได้ตลอดนะคะ พี่หมออ้อมพร้อมดูแลค่ะ